หลากหลายแทคติกครับที่เราได้เห็นจากวิธีการคิดของยอดโค้ชชาวสเปนนี่แหละครับซึ่งว่าหนึ่งตำแหน่งที่เป๊ปให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับกลับไม่ใช่ตัวรุกแดนบนจอมทัพหรือปีกที่สามารถเลี้ยงตัดเข้ามาเล่นด้านในได้แต่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยแหละครับและพอไปถามเคนนะครับว่ามิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุด ในการทำงานของเขาเนี่ยคือใคร คำตอบของเป๊ปก็คือคนนี้แหละครับโรดรี้ ถึงแม้ว่าคำชื่นชม หรือพื้นที่บนหน้าสื่อมันอาจจะไม่ได้มากมายครับกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนี้นะฮะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับซึ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือโรดรี้ชอบแบบนี้ด้วยครับเรียบง่าย ประสิทธิภาพไม่ซับซ้อนและทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากไว้เหมือนเดิมเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับ Mainstand Thailand ครับแล้วก็ตอนนี้มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึงวิธีการทำงานในแท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันมีความยอดเยี่ยมความหลากหลาย เพิ่มเติมพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยหลากหลายแท็กติกครับที่เราได้เห็นจากวิธีการคิด ของยอดโค้ชชาวสเปนนี่แหละครับซึ่งว่าหนึ่งตำแหน่งที่เป๊ปให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับกลับไม่ใช่ตัวรุกแดนบนจอมทัพหรือปีกที่สามารถเลี้ยงตัดเข้ามาเล่นด้านในได้แต่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยแหละครับตัว holding ครับย้อนกลับไปครับตั้งแต่เป๊ปคุมบาร์เซโลนานะฮะเราก็ได้เห็นการแจ้งเกิดของเซกิบุสเกตใช่ไหมฮะหรือย้ายมาอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกครับเราก็ได้เห็นวิธีการเล่นของชาบีอลอนโซและก็มาถึงแมนซิตี้เนี่ยแหละครับคนที่ก้าวขึ้นมากลายเป็นตัว holding ขวัญใจของเป๊ปก็คือโรดรี้ครับและพอไปถามเคนนะครับว่ามิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุด ในการทำงานของเขาเนี่ยคือใคร คำตอบของเป๊ปก็คือคนนี้แหละครับโรดรี้ กองกลางเชิงสูง รูปร่างสูงโปร่งที่ดูธรรมดาเหลือเกินครับธรรมดาเรียบง่าย ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้หวือหวาแต่มีความสำคัญ แล้วก็แสนวิเศษเหลือเกินวันนี้พาไปคุยเรื่องนี้ครับว่าโรดรี้ มีปูมหลังอย่างไรบ้าง และทำอย่างไรครับ ที่ทำให้เขานั้นกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับขวัญใจของเป๊ป กวาร์ดิโอลาประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซัมเมอร์ 2019 นั่นแหละครับบนหน้าสื่อของอังกฤษนะครับโอ้โหพาดหัวกันระนาวเลยครับกองกลางตัวใหม่ของแมนซิตี้ค่าตัวเป็นสถิติสโมสรณเวลานั้นนะครับ63 ล้านปอนด์คือ โรดรี้อายุ 23 ปี ที่เพิ่งแจ้งเกิดขึ้นมาไม่กี่ปีครับจากบียาร์เรอัลสู่แอตเลติโกมาดริดและเพิ่งเข้าสู่ทีมชาติสเปนไม่นาน เอาเข้าจริงนะฮะดีกรียังไม่ได้แบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่เป๊ปมองว่านี่คือกองกลางในอุดมคติของเขาครับ มีสไตล์การเล่นที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพ เหมือนกับเรายกตัวอย่างไปอย่างเช่นเซกิบุสเกตหรือชาบีอลอนโซนั่นแหละครับ แผนงานแรกเนี่ยคือดึงโรดรี้เข้ามาเพื่อเพาะบ่ม ให้กลายเป็นตัวแทนของเฟร์นันดินโญ่ครับทว่าอีกหนึ่งเหตุผลในการสนับสนุนให้เป๊ป จัดการดีลนี้สำเร็จนะครับ มันเป็นเรื่องทัศนคติและแนวความคิดจากโรดรี้เองครับ มันไม่ใช่แค่ความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจ ซึ่งมันควรต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่มันยังไปถึงการใช้ชีวิตครับ วิธีการคิดในการดำรงชีพ หรือในการทำงานแบบมืออาชีพนะครับ สมัยอยู่ที่สเปนครับโรดรี้ใช้เวลาว่างของเขาเนี่ยนะครับในการลงเรียนด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วเรียนอย่างจริงจังนะครับ ควบคู่กับการเรียนบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยกาสเตยอน ซึ่งมีการเปิดเผยว่าเขาแทบไม่เคยพลาดคลาสปกติเลยนะครับ ในการโรงเรียนปกติเนี่ยนะเช็คชื่อเลคเชอร์ทำเหมือนทุกสิ่งอย่างกับนักศึกษาทั่วๆไปคนอื่นๆ สารตั้งต้นเนี่ยมันมาจากครอบครัวครับ เพราะครอบครัวเนี่ยสนับสนุนให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา ต่อให้ลูกชายนั้นเล่นฟุตบอลเก่งก็ตามครับ แต่ก็อยากให้ควบคู่กับเรื่องการเรียนไปด้วย สมัยเด็กครับโรดรี้เคยถูกส่งไปเป็นนักเรียนทุนแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกาและไอร์แลนด์ครับ มันจึงมีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษอยู่บ้างนะฮะ แล้วก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย อีกอย่างครับ นอกจากจะเป็นนักศึกษาแล้ว เรียนไปด้วยเล่นฟุตบอลไปด้วย งานอดิเรกของเขายิ่งเพิ่มเติมไปอีก นั่นคือการอ่านหนังสือครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันโลกออนไลน์ โลกมันหมุนเร็วเหลือเกิน ทุกสิ่งอย่างอยู่ใน สังคมโซเชียล แต่โรดี้เลือกไปอีกทางครับ รักการอ่านมากๆ เป็นหนอนหนังสือได้เลยครับ รวมถึงไลฟ์สไตล์ที่ดูเรียบง่ายอีกแล้วครับ เรียบง่ายจนน่าเหลือเชื่อ สมัยอยู่ที่สเปนนะครับ เพื่อนคนหนึ่งของเขามีชื่อว่าวาเลนติน เอนาเรโซ เป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันครับ ที่มหาวิทยาลัยกาสเตยอน วาเลนตินบอกว่าจากการที่ใช้ชีวิตร่วมกัน เขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าโรดี้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่มีค่าเหนื่อยในระดับแบบ แตะหลักแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ เพราะใช้ชีวิตเหมือนนักศึกษาทั่วไปครับ อยู่ในหอพัก ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทำในสิ่งที่นักศึกษาคนอื่นทำนั่นแหละครับ ไม่ได้ดูหรูหราฟู่ฟ้าเวอร์วังอลังการอะไรใดๆ บทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งครับทาง วาเลนตินบอกว่าเขาใช้ชีวิตธรรมดามากโรดี้เนี่ยใช้ชีวิตธรรมดามากๆครับไม่มีอะไรที่มันดูแตกต่างจากคนอื่นๆเลยกับการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย แชร์ค่าอาหารกับทุกคนนั่งเล่นบนโซฟาดูทีวีในห้องสนทนาอย่างเป็นกันเองใช้เวลาร่วมกับเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆตีปิงปองกับเพื่อนๆเอาผ้าลงมาซักข้างล่างตึกเหมือนนักศึกษาทั่วไปครับจนย้ายจากสเปนมาที่อังกฤษเนี่ยแหละครับหลายคนอาจจะมองว่า ถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะฮะบางทีการศึกษาอาจ จะมีความสำคัญน้อยกว่าการเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับเพราะว่ามันช่วงของการคาบเกี่ยวต้อง ต้องพัฒนาตัวเองต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับแต่บอกว่าไม่ครับโรดรี้ยังคงเหมือนเดิมครับใช้เวลาว่างในการเรียนออนไลน์ครับกับที่มหาวิทยาลัยกาสเตยอนเหมือนเดิมครับและโดยเฉพาะช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะครับโรดรี้ก็ใช้โอกาสเนี่ยแหละครับ มองในแง่บวกเวลาว่างมากขึ้นใช้โอกาสนี้แหละ มุมานะเรียนให้มันอย่างหนักเพื่อจะได้จบการศึกษาเร็วๆจนปลายปี 2021 ที่ผ่านมานั่นแหละครับเขาจึงสามารถจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกาสเตยอนได้สำเร็จ แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ครับว่าทำได้ยังไงครับ เล่นฟุตบอลไปด้วยควบคู่กับการเรียนไปด้วยแล้วทำได้ดีด้วยโรดรี้บอกว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาแบบนี้เลยครับต้องมีความจริงจังกับการเรียนก่อนเรื่องอื่นๆรวมถึงเรื่องของฟุตบอลด้วยตอนเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพใหม่ๆครับ 17-18 เนี่ยหนึ่งในคำถามที่เขาคิดอยู่ในหัวตลอดก็คือว่าถ้าวันไหนก็ตามต้องเลิกเล่นฟุตบอลหรือมีเหตุ จำเป็นที่ต้องเลิกเล่นฟุตบอลนะครับจะทำยังไงอนาคตจะเป็นแบบไหนพอคิดแค่นี้แหละครับมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ผมถึงยังต้องเรียนต่อไปเพราะผมอยากจบปริญญาครับช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะฮะตั้งแต่12ถึง18ปีเนี่ยความสำคัญอันดับแรกของผมคือการเรียน แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมทิ้งเรื่องของฟุตบอลนะครับ ผมจะพยายามทำให้ทั้งสองอย่างดีเท่าๆกันและควบคู่กันไปฟุตบอลมันคือการผสมผสานครับคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมัน แต่คุณจำเป็นต้องมีความสามารถด้านอื่นๆประกอบด้วยคุณถึงจะเป็นนักเตะที่เก่งได้ผมชอบเรียนรู้ตลอดเวลาครับรับฟังบุคคลที่มีประสบการณ์มากกว่าเพราะเมื่อครั้งที่คุณอายุมากขึ้นมันจะมีสิ่งสำคัญซึ่งคุณไม่เคยรู้มาก่อนตอนเป็นเด็กหรือตอนเป็นวัยรุ่นดังนั้นสำหรับผมมันเป็นจุดที่ดีครับเพราะผมพยายามเรียนรู้ตลอดเวลาคุณมีเวลาสำหรับทุกอย่างแน่นอนถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลครับคุณต้องทุ่มเท ทุกสิ่งอย่างให้การฝึกซ้อมการเล่นการแข่งขัน ซึ่งเหตุผลตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณนั้นไม่สามารถลงเรียนได้ตามปกติหรือเรียนอย่างที่ นักศึกษานักเรียนปกติเขาทำกันแต่ถ้าลองคิดดีๆนะครับโรดี้บอกแบบนี้ครับถ้าลองคิดดีๆครับลองนึกภาพนะครับในวันปกติครับที่ไม่ใช่เป็น match day เนี่ย หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จกลับมาที่บ้านถึงบ้านก็สักบ่าย 3 โมงโรดี้มองว่าตรงนั้นแหละครับอย่างน้อยคุณก็ยังมีเวลาว่างในช่วงบ่ายตรงนั้น3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ว่างไป และเป็นช่วงเวลาทองเลยครับที่คุณสามารถทำอื่นๆได้ ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าผม เลือกใช้เวลาตรงนั้นให้กับการเรียนครับซึ่งถ้าคุณพยายามมากพออดทนมากพอทุ่มเทกับมันมากพอคุณทำได้ นั่นคือสิ่งที่โรดี้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง City TV นะครับเป็นรายการของสโมสรนั่นแหละครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ทาง YouTube แล้วเขาก็ทำได้จริงๆครับณปัจจุบันครับโรดี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเรียบง่ายไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย low profile ไม่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นนักเตะระดับ ชั้นนำของสโมสรที่ชื่อดังหรือต้องอยู่ในแสงสปอตไลท์ตลอดเวลาใช้ชีวิตแบบธรรมดาปกติครับรายได้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเลยหลักแสนปอนด์ไปไกลมากแต่ก็ไม่ได้ทำตัวหรูหราฟู่ฟ้ารถคันแรกที่เขา ใช้ในอังกฤษนะฮะก็คือ Vauxhall Corsa ครับเป็นรถตลาดทั่วๆไปเลยครับและเป็นรถมือสองด้วย ซื้อมาไม่กี่หมื่นปอนด์ ขับไปไหนมาไหนซึ่งส่วนใหญ่โรดรี้ก็ขับไประหว่างมหาวิทยาลัยหอพักสนามซ้อม วนอยู่แค่นี้ครับไม่ได้ออกเส้นทางไปไหน เขาเลยมองว่ามันก็ไม่จำเป็นต้อง ไปซื้ออะไร ที่มันแพงหรูหราอะไรขนาดนั้นหรือคันต่อมาก็คือ Opel Corsa ครับก็เป็นมือสองเหมือนเดิมแต่รถขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ ซึ่งเขาก็พึงพอใจกับ แค่นี้นะครับเพราะเขาจำเป็นใช้มันแค่นี้จริงๆไม่ค่อยมีข่าวสารบนหน้าสื่อเท่าไหร่ไม่ได้มีรอยสักหวือหวาบนร่างกายของตัวเองเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ปกติธรรมดาครับแทบจะไม่มีแบรนด์เนมนอกจากนี้โลกออนไลน์โซเชียลมีเดีย ก็ไม่ค่อยเข้าไปยุ่มย่ามเท่าไหร่ครับอาจจะมีบ้างครับถ้าต้องเป็นงานของสโมสรต้องไป ทำนู่นทำนี่โอเคไม่มีปัญหาแต่ชีวิตปกติโรดรี้แทบจะไม่ได้เข้าไปเล่นในสังคมออนไลน์เลยครับโฟกัสของเขามีแค่การเรียนและฟุตบอล เท่านั้นเลยครับสมาธิไม่มีวอกแวกใดๆและนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผล ก้อนใหญ่ๆเช่นกันครับ ที่เป๊ป กัวร์ดิโอลานั้นถูกใจเหลือเกิน ซีซั่นแรกครับ 2019 ถึง 2020 กองกลางวัย 23 ปีคนนี้ครับณเวลานั้นนะครับย้ายเข้ามาต่อให้จะมีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษก็ตามครับแล้วก็เล่นในทั้งสองเท้านะครับแล้วก็มีสิ่งพิเศษคุณสมบัติของเขาก็คือการสามารถเอาตัวรอดได้เก่งครับเวลาถูกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั้นเข้ามาบีบเข้ามาแย่งบอล นั่นคือหนึ่งในข้อหลักที่เป๊ปชื่นชอบมากครับเพียงแต่ว่าความแปลกใหม่มันยังต้องใช้เวลาครับ ยังมีช่วงแบบกระท่อนกระแท่นอยู่บ้าง ต้องเรียนรู้ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งการสื่อสารทั้งแท็กติกจากผู้จัดการทีมเพราะฟุตบอลที่นี่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับในเรื่องของความเข้มข้นพรีเมียร์ลีกเต็มไปด้วยการเล่นที่รวดเร็วหนักหน่วงดุดันสิ่งหนึ่งที่เขาต้องพยายามพัฒนาก็คือสภาพร่างกายครับ ต้องพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็เรียนรู้ในการต่อสู้ในความเข้มข้นตรงนี้เพื่อจะได้ตอบสนองแท็กติกจากเป๊ป กัวร์ดิโอลาให้ได้แต่ผ่านปีแรกไปครับตัวเลขสถิติรวมนะฮะเล่น52นัดยิง4แอสซิสต์2แต่มันก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้สร้าง Impact อะไรมากมายกับทีมแล้วก็ซีซั่นนั้นเป็นปีที่แมนซิตี้นั้นเสียแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลด้วยครับในศึกพรีเมียร์ลีกมันจึงทำให้ หลายคนอาจจะไม่ได้โฟกัสมาที่ โรดรี้เท่าไหร่ แล้วก็มองว่าก็เล่นได้ธรรมดาปกตินั่นแหละครับความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏอะไรประมาณนั้นอย่างไรก็ตามครับด้วยบทบาทของเขาเป๊ปไม่ได้สั่นคลอนใดๆครับเพราะตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยคือตัว holding และเป๊ปก็ไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะคนนี้เข้ามาเพื่อจะสร้างความหวือหวาห่อตะบึงขึ้นไปยิงประตูได้หรือเลี้ยงหลบ 3-4 คนอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่เป๊ปต้องการจากโรดรี้มากที่สุดก็คือความเข้าใจเกมครับมิดฟิลด์แนวลึกแบบนี้นะครับในระบบรูปแบบของเป๊ป กัวร์ดิโอลา ต้องยืนอยู่หน้ากองหลังครับควบคุมจังหวะของเกมให้ได้คอยส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นตัวทำเกมคนอื่นๆ เควิน เด บรอยน์ เดวิดซินบาหรือใครก็ตามครับรวมถึงออกบอลทางริมเส้นด้านข้างทางออกไปครับเพื่อเพิ่มมิติในการเล่นมากขึ้นเป๊ปอธิบายนะครับถึงบทบาทหน้าที่ของตำแหน่งนี้ว่าอันดับแรกคือคนที่เล่นตำแหน่งนี้ได้สำหรับเขานะครับในการเล่นเป็นตัว holding ต้องไม่เห็นแก่ตัวเพราะมันเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆครับ ซีซั่นแรกอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นปีในการเรียนรู้จริงๆครับปีของการปรับตัวการเติบโตมันก็เหมือนกับการที่เขาเรียนหนังสือนั่นแหละครับมันต้องใช้ความพยายามความทุ่มเทเพิ่มเติมไปเรื่อยฤดูกาลถัดมาครับ 2020-21 เราได้เริ่มเห็นแล้วครับ การเติบโตการพัฒนา สามารถยืนปักหลักเป็นตัว holding ได้บางครั้งสวมบทเป็น box to box ได้ด้วยซ้ำไปเติมขึ้นไปและมีพื้นที่หน้ากรอบเป็นโทษคู่แข่งยิงประตูสวยๆได้เป๊ปพยายามสอนให้เขารู้จักบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจนมากขึ้นครับซึ่งก็คล้ายๆกับตอนที่เราเห็นบุสเกตเล่นให้กับบาร์เซโลนาชาบิ อลอนโซเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกนั่นแหละครับควบคุมจังหวะเกมให้ได้แย่งบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้ได้แม้ว่าพรีเมียร์ลีกนั้นจะรวดเร็วดุดันไม่ปล่อยเวลาให้คุณได้ครองบอลมากมายนะ แต่โรดรี้ก็ค่อยๆปรับนั่นแหละครับจนเจอจังหวะของตัวเอง ใจเย็น นิ่งสงบอ่านเกมใช้สมองไม่ต้องวิ่งพล่านพรวดพลาดมากแต่ใช้การอ่านเกมเนี่ยแหละครับใช้จังหวะที่มันเหมาะสมตัดบอลให้ได้และมีเวลาในการครอบครองบอลเสมอซึ่งดูแล้วมันเหมือนกับย้อนแย้งนะครับคือดูเหมือนว่าเล่นช้าดูเหมือนว่าใช้เวลากับบอลมากท่ามกลาง เกมที่มันดูรวดเร็วดุดันหนักหน่วงแต่นั่นแหละครับมันมาจากการฝึกซ้อมอันเข้มข้น ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เพื่อทำให้โรดรี้นั้นสามารถมีพื้นที่มีเวลาในการเล่นโดยที่ควบคู่ไปกับจังหวะการเล่นของเกมด้วยฮวนมาลิโลครับอดีตผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเคยเปิดเผยเคล็ดลับในการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาโรดรี้เอาไว้ครับผ่านทาง Sky Sport นะครับฮวนมาบอกว่าผมกับเป๊ปคุยกันบ่อยมากเพื่อทำความเข้าใจครับ ถึงสิ่งที่ Holding Midfield ในทีมของเราต้องทำฤดูกาลแรกนะฮะโรดรี้ดูเคลื่อนที่มากเกินไปตัว Holding ต้องมีตำแหน่งปักหลักอยู่ประจำครับก็คือกลางสนาม ไม่ต้องขยับไปไหนเยอะแยะมากมาย มันเหมือนกับถ้าคุณขับรถนั่นแหละครับปกติคุณต้องมีหน้าที่มีพื้นที่ก็คือนั่งตรงคนขับขับรถอย่างมั่นคง แต่ถ้าคุณย้ายไปนั่งเบาะหลังคุณขับรถไม่ได้แน่นอนและหลังจากนั้นจึงไปพัฒนาในเรื่องของการออกบอลการจ่ายบอลคนมาเผยต่อนะครับว่าโรดรี้เนี่ยเมื่ออยู่กับบอลต้องรู้ว่าพื้นที่ ว่างตรงไหนควรโจมตี จะจ่ายออกซ้ายออกขวาจ่ายเข้ากลางจ่ายสั้นจ่ายยาวต้องคิดให้ทันภายในเสี้ยววินาทีมิดฟิลด์ holding จะต้องเป็นตัวจุดศูนย์กลางตรงนั้นคอยกำหนดทิศทางของเกมซึ่งบางครั้งถ้าเขาจ่ายบอลไปต่อไม่ได้เขาจำเป็นจะต้องเล่นมากจังหวะขึ้นหน่อยเช่นการเลี้ยงบอลพาเข้าไปกินพื้นที่พาบอลหรือเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่มันคับขันเพื่อหาจังหวะในการจ่ายออกไปพื้นที่ว่างให้ดีที่สุดให้ทีมได้เปรียบมากที่สุดหรือถ้าจ่ายไปแล้ว เพื่อนเล่นต่อไม่ได้บทบาทของเขาก็ต้องวิ่งไปประคองอีกครับเพื่อรับบอลคืนกลับมา แล้วก็หาช่องใหม่ หรือเอาตัวรอดใหม่แล้วก็ค่อยจ่ายบอลให้มันถูกต้องให้มันดีที่สุดใน play นั้นๆเพื่อเป็นการเล่นที่ดีที่สุดให้กับทีมนั่นเองครับเพราะสุดท้ายแล้วการครองบอลให้ได้ก็จะเพิ่มโอกาสในการเข้าทำให้กับทีมได้พอเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้น 2021-22 เห็นผลเลยครับกลายเป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนั้นเลยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย 1,220 ครั้งมันเป็นตัวบ่งชี้เลยครับว่าเขาคือผู้เล่นตรงกลางที่มีความสำคัญต่อทีมมากขนาดไหนนอกจากการครองบอลแล้วเป๊ปยังให้อิสระมากขึ้นเพิ่มไปเรื่อยครับเหมือนเติม ท็อปปิ้งไปเรื่อยไปเรื่อยพอเรื่องพื้นฐานทำได้ก็คือการยืนตำแหน่งต้องมั่นคงใช่ไหมฮะการออกบอลต้องได้เปรียบต้องมีประโยชน์ต่อทีมจากนั้นค่อยๆหยอดเพิ่มเติมครับคุณสมบัติอื่นๆเช่นเวลาจังหวะสวนกลับแย่งบอลกลับมาได้แล้วการจ่ายบอลของเขา1ครั้งสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลยหยอดข้ามแนวรับของคู่แข่งให้เพื่อนนั้นหลุดเข้าไปมีโอกาสในกรอบเขตโทษหรือ มีพื้นที่ของตัวเองหน้ากรอบเขตโทษในจังหวะการยิงไกลซึ่งเป็น skill ที่มันอัปเกรดขึ้นมาครับ 2021-22 ครับโรดรี้ยิงไปถึง7ประตูนะถือว่าเยอะเลยครับเยอะมากกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัว holding นะครับแล้วก็มีช็อตยิงไกลสวยๆหลายลูกมากครับเช่นในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันเกมนั้นเนี่ยชนะสบายเลย 3-0 ยิงแบบโอ้โห สื่อเรียกว่าโรดี้ rocket ครับรวดเร็วรุนแรงราวกับจรวดครับหรือในเกมสุดท้ายของซีซั่นครับที่พลิกสถานการณ์ทำให้ทีมคว้าแชมป์ ในการเจอกับแอสตันวิลล่าเกมนั้นนะฮะวิลล่านำไป2ลูกแบบดื้อๆครับแฟนๆเกือบช็อกแต่ซิตี้ก็กลับมาได้ครับและโดยเฉพาะประตูที่ตีเสมอ 2-2 นั่นแหละครับ ก็มาจากการยิงไกลของโรดี้ก่อนที่ทีมนั้นจะพลิกกลับมาชนะ 3-2 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเหนือลิเวอร์พูลได้อย่างหวุดหวิดครับหรืออย่างเช่นในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลก็ได้ครับชนะ 2-1 ลูกนั้นก็เป็นประตูสำคัญอีกหนึ่งลูกครับแห่งซีซั่นเพราะเกิดขึ้นในช่วงเวลานาทีที่ 90+3 ครับ ทดเจ็บนาทีสุดท้ายและถ้าจะเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายของเกมนั้นครับ ซึ่งโรดรี้ก็จัดการอย่างสวยงามจนถึงซีซั่นนี้ครับ 2022-23 โรดรี้แทบจะเป็นชื่อแรกๆครับของเป๊ป ในการลงเล่นขณะที่คนอื่นๆอาจจะมีหมุนเวียนกันบ้างใช่ไหมฮะแต่ตำแหน่งนี้ต้องเป็นโรดรี้เท่านั้นมันแสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจครับ มอบส่งต่อแบบ 100% ทำบทบาทของการเล่นเกมรับ แล้วก็เป็นตัวเริ่มในการเล่นสวนกลับสู่เกมรุกถึงแม้ว่าคำชื่นชม หรือพื้นที่บนหน้าสื่อมันอาจจะไม่ได้มากมายครับกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนี้นะฮะถ้าเทียบกับตัวรุกคนอื่นๆนะครับที่หวือหวาอยู่ในแสงสปอตไลท์ได้รับเสียงชื่นชมต่างๆแต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับซึ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือโรดรี้ชอบแบบนี้ด้วยครับเรียบง่าย ประสิทธิภาพไม่ซับซ้อนและทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด ผ่านมา4ซีซั่นแล้วครับ การเติบโตพัฒนาการไปเรื่อยๆ และถึงวันนี้ครับ ถ้าเราจะพูดถึงในตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ มองไปถึง ลีกระดับท็อปของยุโรปเนี่ยโรดรี้อยู่ในระดับต้นๆบนหัวตารางแน่นอนครับมันก็สอดคล้องกับ คำชื่นชมจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นแหละครับ ครั้งหนึ่งเป๊ปเคยพูดถึงโรดรี้ไว้นะฮะบอกว่าการที่คุณเป็นกองกลางตัวโฮลดิ้งที่ดีที่สุด มันมักจะไม่มีชื่อของคุณบนหน้าหนังสือพิมพ์หรอก แต่เมื่อทีมเล่นดี ชนะประสบความสำเร็จ นั่นก็เป็นเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งคนนี้เล่นได้โดดเด่น นั่นคือคำจำกัดความที่ชัดเจนมากๆครับ จากเป๊ปมาถึงโรดรี้ครับ เป็นฟันเฟืองที่หลายคนอาจจะคือรู้แหละครับว่าเก่งว่าดี แต่ไม่ได้ถูกจับตามองมากนั้น แต่สิ่งสำคัญที่เขาทำให้กับทีมนะครับ มันมีประโยชน์มหาศาลมากๆ เอามาฝากสาวกเรือใบสีฟ้าครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนชื่นชอบ แล้วก็มองว่าโรดรี้นั้นเป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับ รู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ ฝากอีกครั้งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ